นะคุมหมดไหมพื้นที่นี้
ถึงครับถึงครับ
คุมครับ
ปืนกลด้วยปืนกลด้วยครับ
เฮ้ยมึงดูอะไรยังไม่ทันอะไรเลยบ้องหูทีเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเหอะกินข้าวอะไรวะเนี่ย มับเอาเลย นะ ก็ว่าอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
ปืนกลครับ
กล
ทำไมเหรอ
อยู่เนี่ยครับ
ปืนกล88ตัวนี้ภารกิจต่อไป นะภารกิจต่อไป ก็เราจะต้องภารกิจสุดท้ายก่อนที่เราจะขึ้นเขาสอยดาว นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้จะว่าภารกิจอะไรก็จะแจ้งให้เราทราบต่อไปสำหรับเอาวันนี้ก่อน สำหรับการเข้าฐาน นะครับการเข้าฐาน บอกพวกเราซะก่อน นะครับมันไม่มีพื้นที่ นะไม่มีพื้นที่ ครูพยายามที่จะไปหา พื้นที่ต่างๆที่มันพื้นที่ลงไปข้างล่างแล้วมันกลางคืนจะลำบาก แต่การเข้าฐานตรงนี้ นะครับเป็นสวน